สวัสดีครับ พบกับเซลแจ็คอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ไทยสงวนอีซูซุเซลรังสิตนะครับ ก็เอาความแตกต่างทั้ง 2 คันนี้นะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ตัว RS กับตัว ULTIMATE นะครับ ตัว ULTIMATE เนี่ยมีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์ 1,900 และ 3.0 นะครับ ส่วน ตัว RS นะครับมีให้เลือกทั้ง 4x4 และ 4x2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ความแตกต่างข้างหน้ากันก่อนนะครับว่า ULTIMATE กับ RS เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ULTIMATE ก่อนแล้วกันนะครับ ULTIMATE เนี่ยคือเขาก็จะเป็นแบบว่าสไตล์ พรีเมียมนะครับ หน้ากระจังก็จะเป็นสี เทานะครับ ตัดกับสีดำนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกรอบไฟตัดหมอกนะครับ นี่ตัว RS จะมีกรอบสีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ รุ่น ULTIMATE จะไม่มีนะครับ จะมีเป็นกรอบข้างในนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์มีให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ ในรุ่น ULTIMATE กับตัว RS นะครับ นี่เลยนะครับ สัญลักษณ์คำว่า RS นะครับเนาะคิ้วล้อนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างสีดำนะครับ มีกล้อง 360 องศานะครับ มีสเกิร์ตมาให้นะครับกับโรงงาน นะครับ คิ้วล้อนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะได้เป็นคิ้วขอบกระจกสีดำด้วยนะครับ ในส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น ULTIMATE นะครับ ก็ หรู พรีเมียมนะครับ กระจกมองข้างฝาครอบจะสีเดียวกับตัวรถนะครับ คุณลูกค้าเนาะแล้วก็สเกิร์ตยังไม่ได้มานะครับ แล้วก็เป็น คิ้ว ขอบประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ กล้อง 360 ยังไม่มี แต่ว่าได้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ ล้อนะครับขนาด 20 นะครับ เท่ากันเลย 2 คันนี้เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่า จะคนละลายนะครับ ขนาดยางเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ ภายในของ RS เนี่ย แตกต่าง กับ ULTIMATE อย่างไรนะครับ มาดูกันเลยเนาะภายใน ได้เป็นสีดำหมดเลยนะครับ ทั้งเบาะสีดำนะครับ แล้วก็ช่วงคอนโซลนะครับ สีดำหมดเลยนะครับ ในส่วนของ ตัว RS เนี่ยให้ความสปอร์ตเลยนะครับ ถัดมานะครับมาดูของรุ่น ULTIMATE กันบ้างนะครับ ULTIMATE ก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ไฟ Ambient Light ก็จะได้เป็นสีขาวนะครับ คันนู้นจะได้เป็นสีแดง นะครับเนาะก็ความแตกต่างประมาณนี้นะครับ สีน้ำตาลภายในคัน RS สีดำนะครับเนาะไปดู ท้ายรถกันบ้างนะครับท้ายรถมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะ ก็อันดับแรกเลยเนาะ เหมือนกันเลยนะระหว่าง Ultimate กับ RS ก็จะได้ไฟท้ายเหมือนกันนะครับมีคาดเอวให้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าตัว Ultimate นะครับจะไม่ได้หลังคาสีดำนะครับคันนี้จะเป็นหลังคาสีดำเนาะครีบฉลามก็เป็นสีดำนะครับดูคันนี้ไปด้วยนะครับ ท้ายจะคล้ายๆกันเหมือนกันเลยดีกว่าเนาะแค่แตกต่างกันระหว่างหลังคาสีดำนะครับหลังคาสีดำเนาะ โอเคก็ราคาต่างกัน แสนกว่าบาทนะครับราคาต่างกันแสนกว่าบาทเซลล์แจ็คก็มีโปรโมชั่นให้นะเนาะก็ลูกค้าท่านใดที่อยากจะโทรมาสอบถามเช็คโปรโมชั่นกับเซลล์แจ็คได้นะครับ 0956305778 นะครับเซลล์แจ็คประจำอยู่ที่โชว์รูมรังสิตนะครับละแวกรอบข้างใกล้เคียงนะครับลำลูกกาหรือธัญบุรีนะครับอยากซื้อรถกับเซลล์แจ็ค ทักมาหาเซลล์แจ็คได้เลย นะครับเดี๋ยวเซลล์แจ็คให้ข้อมูลคุ้มแน่นอนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิป ถัดไปนะครับมีรถรุ่นใหม่ๆมาเดี๋ยวเซลล์แจ็ครีวิวให้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม